มาดูแบบจุบจุบกันบ้างนะ ซึ่งพี่เท่คิดว่านะตัวที่เป็นลูกอมอ่ะน่าจะหวานแต่เขามีไซรัปนี่ อันนี้เป็นไซรัปซึ่งน่าจะเปรี้ยว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเปรี้ยวสักแค่ไหน และจะกินไหวหรือเปล่า เป็นอมยิ้มกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็นี่ไซรัปกลิ่นบลูเบอรี่เป็นแบบปากกา นี่เราแอบพกไปเรียนได้ไหมเขียนไปแล้วก็ <laughs> แอบกินไปลูกอมกันก่อนเลย ซึ่งลูกอมแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะแกะยากนิดนึงนะ เพราะว่าเขาจะซีลมาแน่นมากๆ เพื่อไม่ให้มันแบบละลายอู้สีสวยนะนี่ เป็นสีชมพูผสมสีขาวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ TTEH จะลองชิมก่อน ตรงสีขาวจริงๆมันมีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะ แต่สีชมพูก็คือออกรสสตรอเบอรี่ ต่อมาเรามาดูปากกากันบ้างนะ เป็น character line นะ เดี๋ยวพี่ TTEH จะวาดรูปหัวใจ นี่น่ารักเปล่า ใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะไหนๆก็ดูกันมาแล้ว ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์คลิปนี้ กดไลค์ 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 เป็นกำลังใจให้พี่ TTEH ด้วยนะ กดไลค์เนอะขอคนละ1ไลค์ เรามาชิมเลยนะว่ามันจะเปรี้ยวไหม อุ้ยกำลังดีนะเฮ้ยเปรี้ยวกำลังดีนะ แต่เปรี้ยวไม่มาก เดี๋ยวเราจะมาวาดแบบนี้บ้าง เห็นปะนี่เขาวาดเป็นแบบรูปหน้าเลย เราจะลองวาดบ้าง <laughs> ปากนี่ไง เป็นรูปรอยยิ้ม ยิ้มแบบนี้ <laughs> เราใส่เขี้ยวดีกว่า ใส่เขี้ยวไปด้วย นี่กลายเป็นเดกูล่าไปเลย เราก็พกไปเรียนเนาะแบบตั้งใจฟังคุณครู แล้วก็แบบ เอ๊ะหิวจัง แอบกินอย่างนี้เลย แบ่งได้ไหม <laughs> อันนี้น่าจะเป็นรถยกของที่ยกเยลลี่พิซซ่ามา เป็นพิซซ่าจิ๋ว รถจิ๋วเยลลี่พิซซ่าจิ๋วเหมือนกัน เฮ้ย มาดูเลย นี่เป็นพิซซ่า แบ่งได้ไหม <laughs> แบ่ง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  นี่ หนุบหนับมาก เป็นแบบ bug tape นะ bug tape นี่จ้ะอีกหนึ่งตัวนะ เป็นแมลงเซเว่นนะเพื่อนๆ ราคา 19 บาทนะอันนี้ ได้มาแล้วเราไปรีวิวกัน ซึ่งอันนี้ก็คือ gummy bug tape นะ bug ที่แปลว่าแมลง และนี่มันเป็นแบบลักษณะเทปนะแมลงติดอยู่บนเทป <laughs> ราคา 19 บาทนะ อันนี้ซื้อมาจากที่เซเว่น เรามาดูกันเลย นี่มันเป็นแบบ bug tape นะ bug tape นี่ มีกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5มี5แมลงเลยนะ มีเต่าทองนะ มีแมงมุม ส่วนไอ้ตัวสีแดงๆคือแมลงอะไรอ่ะใครรู้จักบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยดิ โอ้โหกลิ่นหอมมาก อันนี้ก็เป็นยี่ห้อเดียวกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย <sighs> เยลลี่หนุบหนับมาก เพื่อนๆค่อยๆกินนะไม่ต้องกินคำใหญ่แบบพี่เดี๋ยวติดคอกลิ่นหอมผลไม้มาก มีใครชอบกินแมลงทอดบ้าง ก็คอมเมนต์มาบอกได้ เพื่อนๆครับตอนนี้ร้านแม่มีไอติมใหม่ เดี๋ยวเรามาแอบดูกันว่าไอติมใหม่จะน่ากินสักแค่ไหน นี่นะครับอันนี้คือไอติมใหม่นะเพื่อนๆเอสกี้โคลา float นะเป็นโคลาวานิลาเพื่อนๆแต่จริงๆก่อนหน้าก็จะมีอันนี้นามะอัลมอนด์โมจินมมีโอริโออันนี้ยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะมีใครเคยลองหรือยังแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมากินนี่ ทาดาดานี่อยู่นี่ อันใหม่มาแล้วจ้าและนี่ก็คือเอสกี้โคลา float นะเพื่อนๆเขาก็เป็นรสโคลาและวานิลานะมีใครเคยลองแล้วบ้าง น่ากิน กลิ่นโคลาหอมมากมันเป็นไอ้นี่ไหมโคลากรอบๆปะหรือว่ามันเป็นเหมือนไอติมโคลา5 บาทเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน นี่อันนี้คือไอติมโคลา5 บาทไม่รู้ว่ามันจะคล้ายกันหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้เรากินไอติมเสร็จพี่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูรถแมคโครที่ขนขนมเดี๋ยวกินไอติมนี้กันก่อนนะ อุ้ยมันเหมือนไอติมโคลา5 บาทเลย อันนี้ราคา10 บาทแต่ว่าได้วานิลามาด้วยตรงที่เป็นโค้กอะเหมือนไอติม5 บาทเลยวานิลานุ่ม มันไม่ใช่แบบกรอบๆนะเพื่อนๆตอนแรกพี่นึกว่าที่มันเคลือบไว้มันจะเป็นแบบไอติมกรอบแต่ว่ามันเป็นเหมือนไอติม5 บาทถ้าใครเคยกินไอติม5 บาท จะคล้ายๆแบบนี้แบบนี้อร่อยเพราะว่ามันมีการผสมระหว่างโคลาและวานิลา ต่อไปเรามาเปิดกล่องสมบัตินี้กันนะมีเป็นเหรียญทองแล้วก็เหรียญสีแดงนะมันคือเหรียญทองแดงหรือเปล่า นี่ว้าวเหรียญทองแล้วก็เหรียญแดงเราจะรวยกันแล้วทุกคนเป็นรูปดราก้อนนะเพื่อนๆหรือว่านี่คือขุมทรัพย์จากมังกรหรือเปล่า ขุมทรัพย์ช็อกโกแลตเน้นๆนี่น่าจะเหรียญ5นะนี่5 บาทหรือเปล่า มาสีแดง ช็อกโกแลตเน้นๆยิงชุบ เริ่มก่อนอีกแล้วไม่อยากเริ่มเลย ก็ ที่เดิม เดี๋ยว ขัดขันชี อยาก ไม่ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวก่อนทำไงหมุน กดแล้วไงนะ
ไม่ต้องหมุน
หมุนยังไง หมุนยังไง
เนี่ยให้มันตรงล็อกกับขาอยู่ตรงนั้นก็หมุน
แล้วหมุนแค่ไหน
เท่าไหร่ก็ได้มันก็จะเปลี่ยนเรื่อย
อ๋อไม่เดี๋ยวขอลองดูนะเนี่ย ผมว่ามันเสีย
ๆไม่ ไม่ เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะ ตำแหน่งเดิม อันนี้ทดสอบก่อนนะครับแค่อยากรู้ว่า เวอร์แล้วมันจะสวยอะไรขนาดนั้น ไม่ทำไมอันนั้นมันเด้งเลยอ่ะ มันก็เกินไป
โอ้ เลือกไปเลย3อัน ก็เลือกเอาอีกเดิมเหมือนเดิมอีกแล้วเหรออันนี้อร่อยใช่ไหมแล้วเลือกอะไรอีก
อันนี้อร่อยมาก อืม และขวดนม
อ่ะขวดนมอ่ะขวดนม แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่ง
ก็อวกาศ
อ่ะอวกาศนะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ค่อยกินนะ เดี๋ยวรอไปกิน พร้อมกันแล้วกัน
ไม่
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า คุณเฝ้าขนมกลับมาแล้ว เฮ้ยนั่นมันอะไรนะ่ะ โจรขโมยขนม กล้ามมายามข้าเหรอไอคนนี้หรือเปล่านะที่โดนประกาศจับกินหมดแล้วมั้งนะคิดว่าจะรอดจากน้ำมือข้าเหรอฮ่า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  คิดว่าจะรอดน้ำมือข้าไปได้เหรอ
มาแล้ว ทำไงดีอะ โอ้ยิ่งใหญ่เลย
ไม่รอดแน่ เฮ้ย มันหายไปไหนวะ มันหายไปได้ไงวะเนี่ย มันกินขนมข้าไปหมดเลยยังเหลือเหรียญทองกับโคล่าไว้ให้ข้าเนี่ย มันอยู่ไหนของมันวะเมื่อกี้มันก็อยู่ตรงนี้เองเนี่ย หรือว่าเมื่อกี้คือ ผี